สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำความรู้จักสวนดอกไม้วนิดานะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่จุดเช็คอินใหม่นะคะ ตั้งอยู่ถนนศรีสะเกษกันทรารมค่ะ หลักกิโลเมตรที่ 13 นะคะ บ้านกะบา ตำบลโพนขวาว อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ในพื้นที่ก็มีการปลูกดอกไม้หลายชนิดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังบานสวยงามค่ะ มีร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีร้านขายเครื่องดื่ม อย่างเช่นกาแฟบริการด้วยนะคะ ในพื้นที่มีการขุดลอกสระน้ำนะคะ ก็ลักษณะน้ำก็ใสๆนะคะ ดูสบายตามากเลย พื้นที่กว้างนะคะ ก็จากข้อมูลที่ได้อ่านมาประมาณ 50 ไร่ค่ะ กว้างเลยทีเดียวนะคะ ก็เปิดให้เข้าชมช่วงประมาณวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ มีหลายจุดให้เราได้ถ่ายภาพได้อย่างจุใจนะคะ ถ้าหากทุกคนสนใจหรือมีโอกาสผ่านก็แวะเข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะ มีความสวยงามมากค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆบ้านเราฝั่งอีสานนะคะ